สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ จะเจอกับขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยละกันค่ะ
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องของนางเอกสาวสวยมิน พิชญานั่นเองนะคะวันก่อนเนี่ยเราไปบวงสรวงละครกับเขามานะคะตามไปถึงที่กองละครเลยค่ะไปเจอดาราหลายคนรวมไปถึงมิน
ค่ะคุณ อา
พิชญานี่นะคะก็ต้องขอกระแสถามหน่อยค่ะอยู่ที่กองถ่ายสองนรีนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชั่นของมิน พิชญาแล้วก็ที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกยืนหนึ่งของวิกหมอชิตนะแต่ยืนหนึ่งที่ว่าเนี่ยไม่ได้ยืนคนเดียวยังมีตัวแม่ยืนอยู่ก่อนแล้วนั่นเองก็คือคุณอั้ม
ค่ะคุณ เออ
พัชราภานะคะก็ยืนด้วยกันเนี่ยแหละ
ค่ะ
เพราะว่าทั้งขวัญ อุษามณีแล้วก็เพื่อนซี้ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ที่ว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นนางเอกแถวหน้าของช่อง7อยู่เหมือนกัน say goodbye ย้ายช่องไปแล้วนะคะเห็นว่าไปกับเงินค่าตัว 15 ล้านบาทที่ช่องใหม่เขาว่าจ้างนั่นเองนะคะแล้วงานนี้เนี่ยมันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไงรวมถึงอนาคตเนี่ยมินจะตามเพื่อนซี้ไปติดๆเลยหรือเปล่าเพราะว่าค่าตัวเขาก็แพงกันลิ่วๆเลยนะเพราะว่าอะไรไหมคุณทั้งคู่นี้นะคะมีผู้จัดการคนเดียวกันนั่นเองจ้าอ่ะมินว่าไงตามเพื่อนไหมจ๊ะ
ค่ะยังไงคะ
จริง ๆ เราก็ได้ยินแหละแต่เราไม่เคยถามต้องออกตัวก่อนว่าแบบ มันก็เป็นมันไม่ใช่เรื่องของมินโดยตรงอะเนาะแล้วจริง ๆ ก็มินกับปุ๊กเป็นเพื่อนสนิทกันก็จริงแต่ว่าสำหรับมินอะไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกคือทุกเรื่องอะสำหรับชีวิตเขาอะคืออะไรที่เขาทำแล้วเขาตัดสินใจแล้วแล้วเขาเลือกแล้วแล้วเขามีความสุขมินก็จบยังยืนยันคำเดิมเนาะก็ ตั้งแต่ช่วงจริง ๆ อยู่ช่อง7มา10 ปีแล้วเนาะแล้วก็แบบเหมือนเป็นครอบครัวแล้วก็ไม่เคยมีความคิดณปัจจุบันก็ไม่มีก็ยังยืนยันว่าไม่มีความคิดว่าจะออกจากช่อง7เลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังมีสัญญาอยู่
จริงๆมินว่าสัญญามันก็กระดาษอะค่ะ
ค่ะคุณนะคะ
แสดงว่าอาจจะอยู่ด้วยสัญญาใจหรือยังไงก็ว่ากันไปแล้วกันนะคะสำหรับมิน
อืม ค่ะ
พิชญาเนี่ยโด่งดังแล้วก็แจ้งเกิดมาตั้งแต่ละครนู้นจากวงเลยปลาบู่ทอง
ค่ะ อืม
อยู่มา10 ปีใช่ไหมคุณอย่างนี้ทำ
ยังไง
10 year challenge ได้เลยนะ
เออนะคะ10 ปีที่แล้วกับ10 ปีเจอ10 ปีผ่านมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะยังไม่เห็นสาวมินทำเท่าไรเลยเออตามไปดู
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปรอส่องดูต่อซิใน Instagram ว่าลงไว้หรือเปล่า
อา นะคะ